ไฟมีไฟระหว่างอะไรดีครับเขียวเดี๋ยว
สองพัน
รีบรีบเหรอ
นี่อะไรดีก่อน
รีบเหรอรีบเหรอเฮ้ย
มันแตกไปตี
เอามึงตายที่
แรงมาก ยกอะไรยกอะไร
มามาเริ่มเลยเริ่มเลย
ผมเริ่มก่อนนะ
เฮ้ย
อ่า
สาย
เฮ้ย
แดงม่วงเขียว
นี่ก่อน
เริ่มก่อนนะครับ
กี่คอนมินินะครับกี่คอนมินิ
เดี๋ยวไปหนึ่งเดี๋ยว
ชาร์จแอนด์รอ ไอ้ยอ
เก็ตพากด้วย
จอ อ้าวมึงภาคเอง
ซิด
เขาเซตปราสาทปราสาทม่วง
เอา แล้วแล้วกันมือนี่กันมือนี่
แบล็คแคชเชอร์
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้ยินอย่างนี้กูปิดดีกว่า
กันมือนี่
ตายไป
สปิริตแล้วถูกต้องไล่
เหี้ยเก็บไม่พอ
สนุกไหมเจ๊ปาสนุกไหม
นอน
ฝาก
จบ
จังหวะลอย
แล้วลงไม่จ่ายคอร์ส
เอาเลยเลยทำอะไรไม่ได้
สกิลนี้ได้ชัดเกตสกิลนี้เปิดสามโอ้
ตีตีหนึ่ง
โอ้
เท่าไหร่
ห้าพันนี่
โอ้คิดไม่ออกเลยขึ้นแบบนี้
ทาน
เปิด
หมดเวลาหมดเวลา
เบอร์สาม
แต่ก็ต้องเอาเกตก่อนนะไอ้ที่เสียดายว่ะ
สาม
เครื่องคนไหมอ่ะดูก่อนดิ
ต้องคน
เครื่องคนนะ
โอ้
โอเคโอเค
ภาคนู้นไป
รถสึกมีชีวิตเปล่า
อย่าดังนี่อย่าดัง
เย็ดเย็ดเท่
อย่าดังอย่าดังอย่าดัง
เออไม่เปิดก่อน
ไม่กูจะดูหรอก
มึงเห็นมือกูแล้วกูรู้
เออเห็นอะไรยังแม่งกลางนั้น
ไม่บังคับนะ
ไม่เป็นไร
ขอเน้นๆหน่อย
ไม่คิดจะเอาไว้ขุดเลยเหรอ
ตอนนี้เกนจีตีสามเกม
ไอ้เหี้ยคุณก็ได้กันนะ
นำ
ขอเน้นๆหน่อย
จะไปกินจีตีสามเยี่ยม
ไอ้
ใช่ทุกตัวเลย
เมื่อเดี๋ยวไปนึง
เกนจีทุกตัวสามเกม
ไล่นะเอ้ยคอไม่ใช่คอคอคอไอ้เหี้ย
ไล่เหรอ แล้วกันที
ใช่ปะไม่ใช่มือ
ใช้ก็เหี้ยแล้ว
เจ็ดวันนั้นไหมอ๋อจ่ายจ่าย
กัน
ไล่จังหวะลอย
มันเบิร์ดนี่มาเลย
บาเฮ้ยทุยไม่มีเบอร์
ไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เอาเข้ามา
หนึ่งสองสามสี่ตัวสี่นะ
ตีแล้วก็ได้คอ
สาม
ยกหนึ่งตัว
สาม
สามก็
ใช่
สักมือสักมือแดงม่วง
พีท
แดงม่วงแดงม่วงหรือจะยกเขียว
อ่าก็โอเค
แดง
ได้
แล้วก็
ตีสามเยี่ยม
เบิร์สวอลนี่ แล้วรับ
แล้วพี่กินอ่ะ
รับกันไหมรับ
เออกูไม่มึงใช้ไป
ทักทักบอกหน่อยให้มาพี่เปิดร้านอยู่
ผ่าน
ผ่านเฮ้ยป๊อก
ไม่มึงอะจุ๊บจุ๊บไป
จุ๊บจุ๊บ
เออจุ๊บจุ๊บ
ลง จ่ายสอง
เบิร์นเบิร์นใจใส่
สกิลเมื่อลงขุดมินิก็ลงโดยจ่ายคอร์ส เอ้ย ชิบหายแล้ว
ติดปวดฮะ
เมื่อตอนนี้ก็เลยมา ไม่จ่าย
ทำไมอ่ะ
หมดแล้ว
ไม่จ่าย
ก็ไม่ใช่
อ๋อ skill นี้ใช่ไหมแล้วก็คอ
เอ้ยหนึ่งเกตไอ้เหี้ยนี่มันจ่ายไปแล้วกูลืม
เฮ้ยระบุไม่ได้แม่ย้อน
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
ยังไงต่อเดียว
ดีมาแล้วตีกินอะไรไม่ออกตีมาก่อน
เลเวลหลุดพาไม่ถึงแล้วนะหกพันหมดเลย
โอ้โหคนหมดเลยแล้วดิ้งเลย
จ่ายไปกี่ใบวะเชี่ย
มาเทคเบิร์นลงไม่ได้เขา
อ๋อ แค่นี้ก่อน
เอาไป
skill อะไรอ่ะ
ไม่มันขุดใส่สาม
ไม่ย้อนอ๋ออันแรกอ่ะ
ตี
ลงสกิล
เกมนี้
หกพัน
ห้าพัน
เกิดเวท
เอาไป ไอ้ยี่
มึงคับเวทเลยเหรอ
ใช่ไหมครับเวท
อ่ะ
เอาไป ตีนี่
กลาง
อะไร ตีนี่
ปั๊บไปเลย
อ่านี่
โดแม่จั่ว โดเอ้ย
อภิสิทธิ์กูไล่
ตาย
กูไปเดิมเหรอ
เหี้ย
โดนลิมิตนะโดนลิมิตนะ
ก่อนอ่ะ
แล้วก็สอง
เฮ้ยเหมือนกันเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่กินทิ้งไว้นี่นะ
ใช่
เรารู้เสียกันดีจริง
อ๋อเหี้ยกูไม่ได้ใช้นี่หว่า
มึงจวดแล้วเหรอ
ยังยัง
เรา
โอเค
ไม่มันไม่มีจัว
โอ้
เฮ้ยอย่ามั่วครับ
อย่ามั่วครับไม่กูเนี่ยมั่ว
ไม่ไม่ควรมึงมึงเอาเด็กเข้ามามึงอย่ากดตี
ไม่เด็กเขา
อย่าคนดี
เขา
ไอ้ผมแต่สลิปเขา
เด็กมัน
เด็กมึง
เด็กมันนะ
ไม่ไหม
เด็กมัน
เด็กผมสลิปของผมนั่นแหละตั้งมาอยู่
เออ
มั่วสาม
ยังไงวะ
ไม่อย่าโมครับอย่าโมครับอย่าโมครับอย่าโม
อะไร มึงอะไร
มึงอะไรดีกว่า
ทำไมฮะ
มึงมาดีกว่า
ทำไม
มึงมาดีกว่า
เราจะไปกับเจดอ่ะ
โอ้มือมึงก็พิการอยู่ไอ้สัส
เออมึงพิการทำไม
พิการอยู่
มึงพิการทำไมเป็นไรเหรอ
มึงพิการเหรอ
มือ
จริงเหรอ
มึงโง่
มึงทำอะไรอ่ะ
มือมือมัน
ยกกำแพง
มือมันสี่นิ้วอ่ะ
ซุนเลยเหรอ
กากไอ้เหี้ย
แล้วมึงคุยอะไรอ่ะกู
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวใช่ไหมมิ
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
ทำไมเล่นบาสเหรอนิวโซนเหรอ
ไอ้ท่านสกิล
เล่นท่านิวสิ
สกิล
หยอกดิวหยอก
มีเป็น
มึงเจอกูหยอก
สกิลอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ฮิตมอนยิงสองไร
กูให้หมด
แต่ต้องใส่
ว่าให้หมดเลยนะ
กูให้หมด
แต่พัน
เลยนะ
เจเจเบาหน่อยลูกถ่ายคลิปอยู่
เออ
ผมไม่สน
อุ้ย
หยอกครับหยอกขอโทษครับขอโทษ
ไล่สี่พันหน้าหลังจนหนึ่งแต่ก็เข้าอยู่ดีอ่ะ
ขอโทษครับ ผมขอโทษครับเออคุณผู้ชมที่
นี่เหรอ
พี่นักพากย์เองไหม
ต่อเลย
ไม่ได้บ้าอะไรมีไม่ค่อยรู้ skill แล้วเลยนี่
อ้าวเดี๋ยวผมบ้า
เอาเลยถ้ากูเจริญเนาะ
แต่เบิร์ดผ่านอีก
ตีบัสผู้อะไร
เกี่ยวกาด
เกี่ยวกาด กดเกี่ยวไหมอ่ะ
เออผู้กดเกี้ยว
เออเห็นไหมผมยังรู้อ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ผู้กดเกียวเอสดีดิ
ขอโทษ
ลิงก์กลางเหรอ
อ่าหก
เย่เย่เย่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีเป็นฟอยล์นะครับ มีเป็นฟอยล์มาจากงานนะครับ สามารถหาได้นะครับที่มิกครับมิก
อะไร
มีแค่ใบเดียวเอง
เขาก็บอกอยู่ไม่แค่ใบเดียวเต้น
เอาเลย
อ่า
ก็หาได้ไง
หาได้ที่ไหน
ที่มิก
ผมซื้อเหลือเออไอดีมาธัญเทพพงกระจ่าง
อุ้ยคอ
ทุกช่องเลยนะ
สกิลทำงาน
วันนี้ใครพบเห็นเขาไปเดินกับผู้หญิงคนไหนนะครับคุณสามารถแจ้งเมียได้นะ
แจ้งจี
ชื่ออะไรวะจำไม่โอ้
X X N อะไรไม่รู้
เออเออสามารถแจ้งได้นะใครเห็น
จี เอ็น ทีเปลี่ยนตัวเองตัวเอง
ใครจะที่ไป
ตัดตัดตัด
เดินกับใครนะโอ้แล้วโดยเฉพาะที่เห็นคุณธัญเทศสองสาวนะ
เหลือสองมันไม่ตายเดี๋ยว
ตาย
จีมันไม่ละเออแท็ก
ลืมมาพี่ติดเหรอ
อ๋อ
ตีพันเบอร์
บอกแล้ววันนี้วันแรกเขาให้ทำอะไร
แต่เดียวโอเวอร์เทิร์นอ่ะ
ไม่ไม่ใช่
อะไร
ก็
เข้า
วิ่งไงพวกเนี้ยพี่
วิ่งเลยเหรอ
คอ
วิ่งในลู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
วิ่ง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 
อ่า
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปไปไป
ยัง
ยังมัน
ชื่อมันไม่โอ้โหลงแต่เวทจบเลย
จะไม่อีก
เออ ไม่มีเลย
เดี๋ยวต่อไปนะครับเดือนนี้นะโคนันมานะครับเดี๋ยวจะเห็น
โคโรอะไรโคโคโบโลน่าอะไรนะ โคโลโบ
โคโลโบโคนัน
skill เก่งมาก skill เก่ง
จริงเหรอไม่ไม่อันนี้ของไทยนะเซิร์ฟไทยนะ
เก่งมากครับเก่งมากเก่งสุด
เป็นการเอายุ่นมา nerf
หกใบนะ
เอ้ยคุณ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 เขาบอกคิด skill เองนะ
คิด skill เองยังคิดเอง
เป็นการคิด skill เอง
เกตไลท์แล้วก็
ฝั่งของ
ที่มือ
สองใช่ไหม
หกโบตัวหนึ่ง
ของพี่นัทฝั่งโคนันของพี่ก็ต้องเป็นชายชุดดำแล้วแหละแล้วต่อไม่เอาเหรอ ชายชุดดำไหม
อย่าวางไม่ไม่คิดจะแต่คนละโบ
จอมจอมคิด
ไล่ได้สองจี
เหี้ยคิดเหมือนกูเลย
หนึ่งไลท์
คิดเหมือนกู
แล้วมันสามารถเอาเอาคิดกับไอ้ไอ้จอมชายชุดดำมาบวกกันได้ไหม
ได้
ได้เลย
เอาคือถ้าเกิดขึ้นสองก็บวกกันได้เลย
ได้ครับ
ไม่จะกับเอาเลย
เก่งด้วยเก่งด้วย
เก่งเก่งมากเลยครับ
สกิล
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนะมัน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 ถือว่าเป็นธงของยอดนักสืบจิ๋วโคนันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ได้หมดเลยมันมันอยู่บนมันอยู่
มัน ตรงตรงชื่อธงจะใช้เป็นชื่อตัวละครแต่ว่าจะติดโลโก้ของไอ้โปรเจกต์ไว้
ไม่ใช่ตัวละคร
คือหมายถึงว่าเอาเอาชุดดำมาใส่ในโคนันแล้วเอาโคนันไปใส่ชุดดำก็ได้
ได้
คุณคุณไม่ใช่ตัวละคร
character
character
ผมอยากเล่น character ชื่อว่างินนะครับ
งิน
ยินเอามา
ยินมึงได้เปิด
คุณไม่ได้ชอบเวอร์มุดเหรอ
เอาเอาใช่ผมผมอยากเล่นเวอร์มุดด้วยครับเวอร์มุด
เวอร์มุด
งินนี่ใครอ่ะงินที่ว่าในเรื่องบีใช่ไหมตาตีตีใช่ไหม
ชื่อยิน
เนี่ยเราเองครั้งแรกจะส่งรูปไปเลย
กูชัดตัว กู
ไม่ต้องงินไหมอะมันชื่อเดียวกันไหมอะ
หมัน
แล้วแล้วเขาถ้าเกิดเป็นตัวโคนัน
อันนี้โดนขึ้นมือได้ไหม
มันชื่อว่ายีน
ขึ้นมือ
ยิน
ชื่อเล่าอ่ะ
ใช่
ยินคือได้ยิน
ยินชื่อเหล้าอ่ะ
เราเล่าไหนอ่ะ
เล่าอะไร
ยิน
ไล่
ยิน G I N เหรอพี่
คนคนไม่กินเหล้าเขาสักที
อ๋อ
วันนั้นใครว่าอยู่ในผับ
สองเกต
ขอขอนิดนึงพอ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
คนไม่กินเหล้าสักที
ขอนิดเดียวพอขอนิดเดียวพอ
ไอแฮก
คนไม่กินเหล้าสักที
ขอนิดเดียวพอใช่ไหม
หนึ่ง
อ่าก็ได้
มามา
สองดับเบิล
อ่าหนึ่งศูนย์ อ่ะตาสองนะครับไรเททั้งหมดนะครับ
ผ่าน
เย้
มือพันโอ้โหแพ้
อุ้ยไม่ไหวเลย
ไม่แน่ใจอ่ะกูยังไม่เปิด
แข่งปุ๊บ
อุ้ยไม่ไหวเลย ไม่ไหว
คลิปนี้เจ้าของร้านงานเยอะนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ ดูดูกันไปแบบสด
ใช่
โบบุต
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่มีเหรอ
วันนี้เก็บก่อน
ๆ ไม่ได้ประกาศว่าเมื่อไหร่เลยนะ
จังหวะอะไรนะ
จังหวะ
จังหวะลอย
มีด้วยเหรอครับ
มีครับมี
จริงเหรอ
ต่อไปนี้นะครับถ้าเกิดจะ call ต้องแจ้งต้องแจ้งเขานะครับต้องแจ้งเขา
ไม่ใช่ยูกิเหรอจังหวะ
อันนี้ก่อนเปิดสาม
เฮ้ยคุณยูกิไม่มีจังหวะร้อย
มี
มีด้วยเหรอ
เอ้าอยู่ไหนมา
คุณมีอยู่ไหน
ไม่มีไม่มีไม่มีแค่เหมือน
เออแค่เหมือนไง
ใช่
ไม่มีแค่เหมือน
สกิลเกตไลท์สองมือตัวหนึ่ง
ทำไมคุณเล่นอะไร
อ่ะ
คุณเล่นอะไร
เอาคุณเดี๋ยวคุณเจอเอลเท่าฮีโร่ผม
อุ้ย
เท่าฮีโร่
ฮีโร่
ระเบิด
ไม่เปลี่ยนไปชาร์จไม่ใช่ไปดิ
นะได้เลยคุณขอแล้วก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออปิดไป
บอกยัง
จากกันไหนสองห้า
ครับไป
ผ่านเดิน
ตีก็ไม่บอกไอเวน ผ่านนะ
ผ่าน
เอาเดินจั่ว
วันเดมิชไฟนอล
ใส่หน้าครับแน่
ลงข้าง
โอ้แล้วแบบนี้อ่าสารวัตรมีงูเน่จะไปอยู่ฝั่งชายชุดดำไหมอ่ะ
ไม่ฝั่งเอฟบีไอ ไอ้ฝั่งตำรวจเอฟบีไอเหี้ย
สายอะไรนะ
มีงูเน่
งี้เหรอ
เมมูเร่ไปสชุดดำอย่างนี้นี่เองโอ้โหจบโคตรพลิกเลย
หรือว่าจะเป็นดรอากาศาไปอยู่ฝั่งชายชุดดำเปล่า
เอออันนั้นก็บอกมันคงคิดนั้นก่อน
อ๋อจะมีแต่ตอน
ผ่านไป
เส้นเส้นเส้น
ผ่านสกิลแฟ
มา
อ่านี้สกิลอะไรอ่ะ
อ่าก็ระเบิดไง
เมื่อมอนเตอร์แข่งโจมตีเลือกมอนเตอร์ที่โจมตีเข้ามาจะนิเกตลงดอกระเบิด อ๋อนี่มาดับนั้น
เซฟแล้วเออมองเลยว่าก็ต้องอ่าพูดว่า
อ๋อฮะ
คอเอโดคาวะโคงัน
โคงัน
เดี๋ยวขออัญเชิญคนละที่ช่องกลาง
อันนี้ก็ดับเบิล
ไม่ลงไอ้เปรต
ไปเลยไปสมัยของฉัน
สกิลนี้ได้หนึ่งเกตจังหวะลอย
ไม่เดี๋ยวตำรวจตาย
จังหวะลอยมึงต้องการ
ดิวดิวใน battle เนี่ยพี่บอก spoil นิดนึงว่า battle ของน่าจะเกินประมาณร้อยสี่สิบ
แต่นี่ก็ตายอยู่ดีนะ
ใช่
ไม่เล่นละ
อาจจะบอกนิดนึงบอกนิดนึงให้ให้เตรียมตังค์ไว้เลยตอนนี้
มันก็ตาย
แต่ถ้าเกิดจะเอาตังค์ไปเลี้ยงหญิงก็เก็บไว้
มันพ้นจังหวะไงนะ
เฮ้ย
ใช่
เดือนละเดือนละร้อย
คิดก่อน คิดก่อน
นี่ถ้ามึงผมนี่ก็ได้
มึงก็ปลดหนี้กูสิสัตว์
ไม่ออกรายการเป็นนี่
ไม่ปลดหนี้นี่
ไม่เพราะ
สามร้อยบาท
เพราะเขาบอกว่าไอการมันเยอะขึ้นเขาเขาอ่านมาเต็มเลยของเนี่ยเต็มที่เลย
แบบฟิตเปี้ยเลยนะ
ฟิตเรียเลย
นี่อะไรกัน
แน่นกล่องเลยนะแบบเปิดทีทะลุเลยนะ
นั่นแหละ
ไหลหมดเลยนะ
แบบพี่ทีบอกเอ้ยแบบพี่รู้บอกพี่หมีมันแน่นมันแน่นมันฟิต
มันแน่นมันฟิต
สปิริตหนึ่งตัวที่ไม่ได้สู้อยู่ ยก
มาเฮ้ย ยังยังกินมาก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 คิดไปแล้วเปล่า
ฮะ
ไม่คิดมาก
แค่นั้น
พี่ไปก็พี่ก็เก็บ
แค่ไม่เสร็จแล้ว
ผ่านเหรอ
ยกเหรอแล้วเราอ๋อ แล้วพา
สองใบ
เฮ้ยโยกมันลืม อย่าลืมนะ
ไม่ลืมไม่ลืม
ไฟเลยนะ ไฟเลยนะอย่าลืม
พอทำอะไรไหม
อ่าน
ไม่ทำ
แมช
ตัวเทพ ไอ้เชี่ย
เธอสักไทยแมช
อ๋อเราเข้ากัน
ห้าใบไม่มี
ดูมือหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ดูมือเลยนี่เออดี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 
ดูมือก็เกินไป
เออ พอสกิลทำงาน ตัวนั้นขึ้นมือไปรายการเอ้ยอันนี้มันบอกเมื่อมอนเตอร์คู่แข่งโจมตีใส่อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใส่อะไรก็ได้
ตีขึ้นกลางไป
คิดก่อน
ได้หนึ่งเกียร์ก่อนตอนแรก เอ้ยลืมบอกอันนี้คือแทนอะไร
ไม่ไม่ไม่แทนอันนี้แหละแทนนี่แหละ
สกิลอะไรอ่ะ
ก็แสกระเบิดมา
จริงเหรอ
เออ
ไอ้เชี่ย
จะว่าร้อยเปล่า
ไม่ ไอ้นี่นะ
พอสกิล
ตีคาตาไลท์ ตีครับตีคาตาไลท์ไม่รับติดเมจิก ไม่มีอะไรเพิ่มเติม
ลงดอก
เพิ่มเติม
มีไหมคุณไหม
ไม่มี ได้ สองสามสี่สี่เกตตีไลท์
ไม่รับติดเมจิกนะ
สาม หนึ่งสองสาม มือคุณเหลือหนึ่งใบไอแท็กสเต็ป
แล้วคนถามได้เก่งนะ
กันสองพันนู้นกันวิว
มาใหม่จังหวะลอยว่ะ อ่ะก็
มีถึงหนึ่ง
เอาจ้ะ
แล้วก็
ตีสองสามที่กลางผ่านเทิร์น
หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้หกคนจะออโต้ รถขาวหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งเปิดสาม
โอ้นี่ไงแต่แม่
เอาหนึ่งใบขึ้นมือ
แต่มึงไม่ใส่วะ
อุ้ยสกิลอะไรได้ชื่ออะไรวะ
ไม่ต้องแสดง
ไอ
เอาการ์ด
อันเฟส
อธิบายไป พี่เหรอ
เอาจะไปก็เสียงดังเลยครับให้ให้ผู้ชมได้ยินสิ
ก็คุณอธิบายเจ้าของร้าน
เดี๋ยวก็ให้อ่าชื่ออะไรนะ ใครใครที่มาคอมเมนต์น้องในวันนั้นนะ
อ๋ออะไรชูจีไง
พัฒนนนท์พัฒนนนท์เนี่ย
ไม่ใช่ชนพัฒนาการเหรอ
อ๋อคนนู้นไง
ไม่ใช่ธนบัตรที่สุวรรณ
ไงยิน
เอาไปก่อน
ยินไง
ยินที่อยู่ในเรื่องบีตาทีวีใช่ไหม
สิ่งละอย่างทำงานตัวนี้ระเบิดบีพีไม่เกินสองหมื่นทั้งหมด
มาแล้ว
มาแล้วไป
ไป
โยนเหรอ
เออขุดไม่ได้ขุดไม่ได้ตายแล้วตายแล้วขุดไม่ได้
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ถึงสิบห้าแค่นี้เลยไม่สาม
เช้าเวลาเดิม
สองตัวก็แตกแล้วเนี่ย
แต่หมดหมดเล่นไม่ได้แล้วไง
เราดูมือดิ
แล้วก็
ไม่มันเล่นไม่ได้แล้ว
โซไลท์ของ
คือมึงไม่วัดเลยเหรอ
เอออะไรอะน้องแพ้เหรอ
เออมาดิ
เอาลองดูลองดู
ว่าวันที่ผมน่าจะเลย
ตี
เอาอะไรบ้าง
ตี
ผ่านนะ
ผ่านผ่านไม่มี
อ๋อ
ไม่เทียนหน้ามันรอดได้อยู่ไง
ก็มีใบเดียว
โอ้
เฮ้ยเต่าเก้า
ตอนนี้ข้ามเทิร์น
เขาสี่คุยเลย
ดูต่อสองเจมสองหมื่นสาม
ตอนถูกพันมันกันดีจังวะ
ดูหนังเสา
ก็มันเป็นถึงอ่าตัวใหญ่เลยนะ
จากนั้น
ไม่เหมือนถึงตัวเนี้ยโอ้
ตัวเล็กก็
มือเหลือกี่ใบอ่ะเอามามามากูผ่าน
ไม่ไม่แบทก่อนแบทก่อน
แบท
ซูชิโร่
กูบอกมันมีแบทนี่หว่า
ทำไมมันมีคอเหรอ skill ของไอ้นี้ใช่ไหม
ตายไม่นี่มามามา
ว่าสิบห้าคลิทำเลยดิเอาว่าก่อนเลยเหรอ
ใช่
รอบนี้
เราจะกลับไปกินไก่ทอด
กลับไปนอน
รอรอรอ
บอกห้ามกินนะถ้าเกิดว่าพอพอแล้วอยากกินแล้วนะ
แต่
พอแล้วพอแล้ว
ไปนอนไม่ไหวแล้ว
กินเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
เราพูดได้กินเหรอ
กูตายไหมนี่ดูดูมึงตายเลย
สิบห้าคีนับเลยลูก
เป็นไงสุภาพตอนนี้
แขนเบี้ยขา
เกิน
มึงมึงไปออกกำลังกายเลย
เกิน
แขนตอนนี้กูยกแขนได้ประมาณเนี้ย
ไอ้ขุดแล้วก็
สั่นแล้วด้วยสั่นแล้วด้วยนะ
เต็มที่กว่า
แปดสิบสิบสอง
อ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เขาเขายังให้แค่วอร์มใช่ไหมเขาไม่ให้ยกอะไรได้
ยกแล้ววันเนี้ยยก
ยกกี่โลอ่ะ
ตายตายตายนะคิดเกินละ
ประมาณยี่สิบสี่
ตาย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 
โอ้
อ่า
หนึ่งหนึ่งเท่าอ่าฮะ อุ้ยพี่จัดเหรอ
อ่ะตาตัดสินนะครับ อิดเริ่มก่อนนะครับ ฝั่งนี้เริ่มก่อนครับ
ได้โตไหม
แค่คนที่ผ่านทางมา
เงา
แค่คนที่ผ่านทางมา
สันเงา
คุณดิวกลับได้เลย
ไม่รู้
ไม่ช้า
แพ้
ผมกูแพ้กูแพ้
ยังยังยังไม่ได้ลงสอง
อุ้ยมาบ่อยจังอ่ะมือแค่สี่ใบเองอ่ะ
มันชื่ออะไรบิ๊กวิดดอมใช่ไหม
ใช่ใช่
บิ๊กเลยเหรอ
อ่า
วิดดอมใหญ่
ดอกเพียบโอ้อันเฟซิ่งเหรอ
อืมนี่โจทย์เลย
อะไรจวดสอง
สามหกเจ็ดแปดเก้า
ใส่
ไอ้ยา
ไม่ได้ยิน
มันรู้น้องบ่าว
แม่งเลยกากที่ไหน
แล้วมันเด้งป้องดีกว่า
ก็พี่มองไปแล้ว
จริงๆไปนานแล้ว
เกลียวเวลานี้ตลอด
ใช่
ไม่น่าเลย
ขี้เกียจลงกับ
ไม่น่ารีบไปเลย
อืมอืมอืมใช่ใช่ไม่ได้
ไม่น่ารีบไปเลย
การบ้านเยอะไหมเออ
ไม่น่ารีบไป
คุณดิวการบ้านเยอะไหม
มึงต้องเรียกคุณดิว
ไม่น่ารีบไป
นั่นสิ
เขารีบไปอยู่แล้ว
ไม่เกตจั่ว
อุ้ยอุ้ยเอาสามขี้เลยเหรอ
เพิ่งเข้ามาสองวันนี้
เอ้ย
ไปซะแล้ว
สี่ขี้เลยเหรอ
เหมือนเขา
ทำได้ไหมฮะ
ทำไม่ได้แค่
จะเฟิร์สเหรอ
อ่าได้แค่หนึ่งสองสามสี่มันเหลือเจ็ด
ตี
เจ็ดหกห้า
ไม่มีเพื่อนน่าดู
รอด
เฟิร์สเลย
รอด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 
เอาเฟิร์สเลยเหรอมึงเล่นไงวะ
รอดรอดรอด
ต่อเล่นได้เฟิร์ส
ทำท่าไหนเฟิร์สวะ
เปิดได้
เฟิร์สไงวะ
ไม่ตาย
ไม่มีไง
มึงไม่จบไม่ตายอีก
มันเป็นแผนอะไรเนี่ย
ไม่ใส่อ่ะไม่เจอดีได้
ฮะ
กูคิดว่าทำไงวะ
มันไม่จวดที่
กูยิงแล้วไม่มี
ตีมาคานั้น
สามสี่ห้าหกหกไม่ตาย
หกขี้เลยเหรอ
ตีเมื่อตีก่อน
ท่าไหนวะ
แล้วก็มาตี
เออ
ทำไง
นอนตีเหรอได้หกเหี้ย
เสื่อม
สองสามหนึ่งสองอ่ะสอง
สองสามหนึ่งสอง
ยิงยิงสองผ่านเถอะ
หกขี้ไงวะ
อันนี้
ไม่มีนะ
กูคิดอยู่
จริงๆไอเนี่ยมันแทนสกิฟไฟแต่ไม่เป็นไร
โอ้
ใช้นี่แหละใช้ไปแล้ว
โอ้
เอ๊ะ
ติดด้วย
เพราะถ้าถ้ามันเป็นสกิฟไฟมันแสกปุ๊บบอร์ดมันจะเต็มสี่ใบ
ว้าอ๋อเข้าใจแล้ว
ไม่มีไงก็เลยใช้นี่ไปไม่เป็นไร
แล้วโอ้นี่จังอ่ะ
ก็ใช้อ่ะ
จังหวะลอย
ไม่มีเอ้าเดี๋ยวจังหวะลอย
มันต้องคอแบบไหนวะ
มันต้องมันต้องประกาศ
ต้องประกาศประกาศจะคอ
จังหวะลอย
จะขอ
แล้วก็ลอย
อ่ะมาหนึ่งมาหนึ่งอันนี้อันนี้
แล้วก็ลอย
กำลังจะแตะ
อ่ากำลังจะแตะกำลังจะแตะกำลังจะแตะ
มันลอยอ่ะ
ต้องเห็นผลเลยนะ ถ้าทำต้องเห็นผลเลย
ไอ้เหี้
เอ้ยไม่ไม่ได้ไหม
ทำไมไม่ได้อะ
อ๋อได้ใช่ไหม
ได้
ก็ได้ระเบิดแล้วก็จังหวะลอยไง
ยกเว้นแบบเสกบอลมาระเบิดเนาะ
ก็ถ้าเกิดไม่เทคไม่ติดเทคโคไอโชโชแล้วชิมไม่ติด
อ่ะ
นั่นคอแบบนี้
เกือบละเกือบเกือบละเกือบหลุดละเกือบหลุดละ
again please
อะไรเมื่อกี้ชื่ออะไรนะชื่ออะไรลืมลืมชื่ออะไรนะ
โชแล้วชิน
อ๋ออะไรนะอะไรนะชื่ออะไรนะ
โทช่วงยิงยิน
ไม่เคยเหมือนเดิมไม่เคยเหมือนเดิมเลย คุณเปลี่ยนไปอ่ะเปลี่ยนไปเหลืออ่ะ
เออนี่ต้องได้แบบหินนี้เกียร์ก๊อตปีนี้ไม่มี
มือเหลือหนึ่งใบเหรอ
ไปเดียวไปเดียว
แล้วกูวัดดวงด้วยค่ะนั้น
เออเอาแล้ว
เข้า turn เข้า turn นะเข้า turn
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูเปิดโม่สามติดหมดเลย
โอ้
ว้าติดหมดเลยด้วยนะ
เออ
การันตีมาอีกด่ะ
การันตี
เออว่ะเออดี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 เออดีดีดี
ติดหมดเลย เป็นเกียร์ก็ตัวใหญ่ด้วย
ยีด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 ฉันละถูก
ก็ต้องปิดแล้วดี
ใช่มึงต้องปิดแล้วไม่งั้นมึงแพ้
วัดดวงเลยค่ะนั้น
เดี๋ยวกูจะจั่วพิสิทธิ์แล้วกูจะขุดใบที่กูถืออยู่
เกี่ยวกับอะไรพี่บุญ
ถืออะไรอย่าง
เกี่ยวกับพี่บุญเหรอ
เออเดี๋ยวพี่บุญ
เกี่ยวกับพี่บุญเหรอ เกี่ยวกับตัวเติบ
ตกเพื่อนฉิบควาย
ไม่ไม่ไม่ลองวัดลองวัดลองวัด
วัดเหี้ยอะไรมึงวัดกูตายแล้วเนี่ยมึงวัดมึงลงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันมีของร้อยบนมือ
เอาเขาเลือกแล้วเอาใหม่เอาใหม่
มันมีข้าวเจียวกุ้งไอ้สัสอร่อยไอ้เว้ย
กูใช้ไปนี้อ๋อ
โอ้โหใช่ไหมพี่
ไม่ไม่
ยกใช่ไหม
ยกยก
ติดใจ
เออ
ไปสามไป
อันนี้ได้หนึ่งเกตก่อนแล้วก็นี่เปิดสาม
แม่ไปสิบห้า
เออเฮ้อ
ไอ้ที่มีสกิลที่
ตาจะบอดหัวเลย
ตัว
บอยเหรอ
อ๋ออะไรไม่
อะไรอะไรอะไรอย่าเออดิเล่นไปเล่นไป
ทิ้งยัดจั่ว
จะลุกตีหรือจะเพิ่มจะลุกไม่เพิ่ม
มีเรื่อง
อู้ตาตาบอด
จั่วสาม
ปลายุช
เดี๋ยวดีเก้าคีย์เขาไม่ได้หรอก
จั่วสาม
ไปถึงเล่นโกนะเว้ย
อยู่จั่วสามได้สองวันเนี้ยมันปิดได้ไงวะ
สองสี่ห้าหกแค่นี้หกแล้วขออีกสามแค่นี้กูก็ตายแล้ว
ใช่
มึงแสกลงวัดไม่ก็ลงอะไรกูก็ตายแล้ว
ไม่รู้มีไม้เนอะ
เออกูตาย
ไม่นะ
อ้าว
ไม่รอดก็ชนะแล้ว
อีก